สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Aun_cactus นะครับผมวันนี้จะพาเพื่อนทุกคนมาชำหน่อยิมโนโคลนก็อตจิและโคลนโบตั๋นนะครับ ครับและนี่ก็เป็นยิมโนโคลนก็อตจิและโคลนโบตั๋นเมื่อ EP ที่แล้วนะครับเป็น EP ที่ 1 การเด็ดหน่อและทายานะครับส่วน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับหลังจากที่ผมทิ้งไว้ประมาณ 4-5 วันนะครับ นี่ก็จะแผลก็จะแห้งสนิทเลยนะครับ นี่นะครับผมทายาเร่งราก B1 ไว้นะครับทาทิ้งไว้ในที่ร่มแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 วันนะครับ อย่าชำแผลสดนะครับถ้าชำแผลสดเปอร์เซ็นต์การเน่าเขาจะสูงนะครับทิ้งไว้ให้หน่อแห้งแผลหน่อที่เด็ดเขาแห้งก่อนนะครับแล้วค่อยชำนะครับ แห้งลูกหน่อเลยครับ ถ้าใครจะทิ้งนานกว่านี้ก็ได้นะครับก็เป็นผลดีนะครับแห้งเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ สีส้มๆนี้ก็จะเป็นโคนโบตั๋นนะครับ4หน่ออีก4หน่อนี้ก็จะเป็นโคนก็อตจินะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระถาง4นิ้วนะครับนี่ก็จะเป็นกระถาง3นิ้ว วัสดุวันนี้ผมใช้อยู่3อย่างครับเป็นมะพร้าวสับรองก้นกระถางแล้วก็ดินปลูกแคคตัสนะครับรองลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ EP นี้ผมจะชำกับพีทมอสนะครับเป็นชั้นที่จะเอาไว้ชำนะครับก็คือชั้นบนสุดนะครับ ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มชำกันเลยนะครับ แล้วก็ใส่มะพร้าวสับนะครับรองก้นกระถางจะสับเล็กหรือสับใหญ่ก็ได้นะครับถ้าสับใหญ่มันก็จะมีชิ้นที่ใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ผมเลือกที่จะซื้อสับเล็กมานะครับ แล้วก็ใส่ดินปลูกแคคตัสเลยนะครับดินปลูกแคคตัสสูตรที่ปลูกแคคตัสปกติเลยครับ เพราะผมย้ำตลอดว่าส่วนผมจะใช้วัสดุที่หาได้ง่ายๆครับผมและสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆครับก็คือคนที่มีงบที่จำกัดหรือยังไงก็หาซื้อได้ง่ายๆครับผมส่วนดินสูตรผสมดินนั้นผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับสามารถไปเลื่อนหาได้ในช่องผมนะครับ ดินก็ใส่ไปเกือบเต็มเลยนะครับเพราะชั้นพีทมอสเราใส่แค่บางๆตรงหน้าผิวเฉยๆนะครับ แล้วก็ชั้นพีทมอสนะครับ นี่นะครับ บางสวนหรือบางคนเขาเลือกที่จะชำกับ หินภูเขาไฟหรือดินญี่ปุ่นอะไรพวกนั้นนะครับผมเลือกที่จะไม่ใช้เพราะว่าวัสดุพวกนั้นเขามีราคาที่สูงนะครับ และอีกอย่างผมก็ เลือกที่จะใช้งบแบบประหยัดประหยัดนะครับสำหรับมือใหม่ก็สามารถจับต้องได้ง่ายๆผมหาได้ง่ายๆวัสดุที่สวนของผมใช้นะครับผมจะไม่ใช้วัสดุที่หายากแล้วก็มีราคาที่สูงเกินไปนิดหน่อยนะครับถ้าใครมีงบก็สามารถซื้อวัสดุพวกนั้นได้นะครับเพราะวัสดุพวกนั้นเขาจะมีประสิทธิภาพมากกว่าครับผมยอมรับเลยว่า ดินญี่ปุ่นกับหินภูเขาไฟอะไรพวกนั้น จะมีประสิทธิภาพในการชำมากกว่าครับผม แต่ผมก็ไม่เคยลองนะครับ เพราะส่วนผมยังไม่เคยใช้ตัวนั้นนะครับ ผมใช้แต่วัสดุพื้นๆวัสดุบ้านๆอะไรประมาณนี้ครับ นะครับ แล้วก็ใส่ไปแล้ว3ชั้นนะครับ หลังจากนี้เราก็เอาไปแช่น้ำนะครับ นี่ก็เป็นน้ำเปล่าเลยนะครับ ผมไม่ได้ผสมยากันราไม่ได้ผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆหรือคนไหนที่มีก็สามารถใส่ได้ในขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนที่เราเอากระถางแช่ลงไปในน้ำนี้นะครับแล้วก็เอายากันราใส่ลงไปในนี้เลยครับ เพื่อที่ว่าอนาคตเราชำเป็นระยะเวลานานๆนะผมเป็นระยะเวลาเดือน2เดือนนะผม พวกราพวกตะไคร่พวกอะไรพวกนี้เขาจะขึ้นตามผิวพีทมอสนะครับ มันจะทำให้ประสิทธิภาพการรากที่จะงอกนะครับ มันจะลดน้อยถอยลงนะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้ แต่ผมเลือกที่จะควบคุมความชื้นแทนนะครับ ควบคุมวางที่แดดลำไรอะไรประมาณนี้ครับผม ถามว่ามีตะไคร่ไหมมันก็มีเป็นเรื่องปกติครับผม แต่ผมเลือกที่จะไม่ใช้นะ เพราะ อย่างที่ผมพูดครับ ผมเลือกที่จะทำอะไรง่าย ๆ และให้มันได้ผลดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆที่มีงบจำกัดหรือต้องการวิธีที่ง่าย ๆนะครับ ก็สามารถดูคลิปผมเป็นตัวอย่างได้นะครับ แล้วก็แช่อย่างนี้ไปเลยนะครับ จนกว่าพื้นผิวบนหรือพื้นผิวพีทมอสนะครับจะเปียกเลยนะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะพีทมอสเขาอิ่มตัวยากกว่าดินปลูกแคคตัสปกตินะครับ ครับผมหลังจากที่ผม แช่วัสดุพวกนี้ลงไปแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะผมเพราะพีทมอสเขาอิ่มตัวช้านะครับเขาอิ่มตัวช้ามากกว่าดินปลูกแคคตัสนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เราจะเริ่มชำกันเลยนะครับ อันนี้เป็นโบตั๋นนะครับ โบตั๋นนี้ ยิมโนโคลนโบตั๋นนี้ผมต้องใช้คำว่าเป็นการทดลองเฉยๆนะครับ เพราะ มันเปอร์เซ็นต์มันสูงอยู่แล้วครับ ว่ามันจะไม่มีรากหรือว่าเน่าได้นะครับ เพราะ ส่วนใหญ่เขาไม่นำเอามาชำครับส่วนใหญ่เขาจะเอาขึ้นกราฟหมดนะครับ เหมือนที่ผมพูด EP ที่แล้วคือที่สวนผมยังไม่มี ไม้กราฟหรือตอกราฟนะครับ ผมเลยเลือกที่จะลองเอามาชำดูนะครับ อันนี้ก็เป็นก็อตจินะครับ ก็วางลงไปแล้วครับ วางค่อยๆนะครับ กดลงนิดหน่อยนะครับ พอที่จะให้ขั้ว เด็ดเนี่ยนะครับ สัมผัสกับผิวพีทมอสก็พอนะครับ นี่นะครับทั้งหมด8หน่อนะครับ ก็อย่าลืมแท็กวันที่นะครับ เราก็เขียนแล้วก็เสียบไว้นะครับ เพราะเราใช้เวลานานนะครับ บางทีเราชำไว้เยอะๆก็อาจจะลืมได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเข้าสู่ระบบปิดนะครับ นี่นะครับก็เป็นถุงซิปล็อกนะครับเลือกขนาดที่กระถางลงไปได้นะครับ ก็ น้ำ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ น้ำ ใส่เพราะว่าเราอาศัยความชื้นและอาศัย แดดรำไรหรือความร้อนนะครับเพื่อที่จะให้ อากาศหมุนเวียนอยู่ในถุงนะเพราะเราจะไม่เปิดถุงเป็นระยะเวลา1เดือนหรือ2เดือนเต็มๆนะครับ แล้วก็ใส่เลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าชำแบบระบบปิดนะครับ ก็ปิดถุงไปเลยครับ หลังจากนี้อีก1เดือนถึง2เดือนครับผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ นะครับก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมการชำหน่อยิมโนโคลนก็อตจิและโคลนโบตั๋นนะครับก็หลังจากนี้ระยะเวลา1เดือนนะครับเราก็เอาไปวางในที่แสงแดดรำไรนะครับไม่ควรวางในที่แสงแดดจัดนะครับเป็นแดดรำไรก็คือแดดช่วงเช้า8โมงถึง9โมงนะครับ ถ้าใครมีความจำเป็นจริงๆที่จะวางช่วงบ่ายผมก็แนะนำให้เป็นประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับผ่านการกรองแสงแล้ว 50% นะครับก็คือพรางแสงมากมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับผมเพราะเขาอยู่ในระบบปิดเขามีความชื้นและความควบแน่นสูงอยู่แล้วครับถ้าเขาโดนความร้อนมันก็เหมือนเตาอบอะครับมันก็จะอบหน่อเข้าไปด้วยก็จะทำให้เน่าไปด้วยนะครับถ้าไม่มีแดดเลย เขาก็จะไม่สังเคราะห์แสงพอไม่สังเคราะห์แสงเขาก็จะไม่เกิดรากประมาณนี้นะครับ พยายามหาแดดให้เขาอย่าแรงและแดดก็อย่ามีระยะเวลาที่น้อยเกินไปนะครับเอาพอสมควรนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นการชำหน่อนะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการชำหน่อระบบปิดนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องผมลงคลิปทุกวันอาทิตย์นะครับจะมีข่าวสารดีๆหรือว่าคลิปดีๆเกี่ยวกับแคคตัสให้ลงดูอยู่ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากช่อง Aun_cactus นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆที่ทางช่องผมลงไว้ให้นะครับและถ้ามีปัญหาอยากจะสอบถามอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ